อ้วน รังสิตตกใจเกิดอุบัติเหตุที่หนักสุดในชีวิต และช้ำซ้ำลูกน้อยอยู่ในรถนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าทำเอาครอบครัวนั้นน่ารักสุดๆ และครอบครัวและอบอุ่นสุดๆสำหรับคุณพ่อป้ายแดงอย่างอ้วน รังสิตและก่อนหน้านี้ถึงกับโบกมือลำลาทั้งน้ำตาที่ยังไปอยู่ภรรยากับภรรยาสาวเกาหลีที่ได้ออกและคลอดลูกชายคนแรกอย่างน้องโนฮานั่นเองเป็นที่เรียบร้อย แต่ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตก็เป็นห่วงเมื่อนักแสดงดังอย่างอ้วน รังสิตนั้นก็ช็อกสุดใจนั้น และก็เมื่อเกิดอุบัติเหตุที่ทางสุดในชีวิตที่ไม่หนำซ้ำลูกน้อยก็อยู่ในรถ โดยอ้วน รังสิตนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเกิดอุบัติเหตุหนักสุดในชีวิตค่ะที่ได้เห็นความสำคัญของการแนทที่แท้จริงในวันนี้นี่แหละค่ะ โดยโชคดีที่โนฮาแต่แต่ตกใจน้องก็ร้องไห้แต่เหตุการณ์ที่จะเกิดคอยคอยเตือนว่าเราห้ามประมาทและยังถึงถึงแม้ก็เราก็ยังไม่ไม่ใช้ชนใดแต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมาชนเราเมื่อไหร่นั่นเองแต่ให้ความและความโชคดีโชคร้ายอยู่ในวันนี้ก็ยังมีความโชคดีอยู่ที่ไหนที่ไม่มีใครที่เป็นอะไรแต่ถ้าอยากจะดูแลอะไรไปดูแลเพจและก็ต้องขอบคุณขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคุ้มครองในครอบครัวเราและไปปลอดภัยนะครับท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ